สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวมังกรอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องให้ครุ่นคิดไตร่ตรอง มีความอ่อนไหวอ่อนโยน มีความเมตตากับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ ทั้งของตัวเองภายใน แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อคนรอบข้างนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คนในสถานที่ทำงานนะคะ อาจจะมีการประนีประนอม มีความพอใจในหน้าที่นะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือสมัครสมานสามัคคีกัน พร้อมช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็ไม่อยากสร้างปัญหา ก็จะเป็นภาพรวมของชาวมังกรในสัปดาห์นี้นะคะ สายศิลปะสายเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะคะ การท่องเที่ยวก็จะมีผู้มาใช้บริการมากขึ้น ทำให้มีรายรับมากขึ้นนะคะ ภาพรวมก็จะใช้เงินทองอย่างคุ้มค่านะคะ รู้จักบริหารให้ดีในสัปดาห์นี้ พอใจในสิ่งของหรือว่าเงินทองที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ ท่านที่ยังโสดนะคะ ก็จะสอดคล้องกันนะคะ มีความพอใจในตัวเอง หลายคนอาจจะมีความสุขกับชีวิตโสดนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบราบเรียบนะคะ ไม่หวือหวามากนัก ถือว่าเป็นความรักที่มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ